เรามาดูกันที่กลุ่มเครือข่ายพลเมืองเพื่อความหวังนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกันนี้มีการอ่านแถลงการถึงจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนในประเทศนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความหวังและก็ขจัดความกลัวครับ ที่บริเวณลานด้านหน้าอุทยานเบญจสิริถนนสุขุมวิทเครือข่ายพลเมืองเพื่อความหวังจัดกิจกรรมเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มรณรงค์ทางประชาธิปไตยที่เคยจุดเทียนเขียนสันติภาพอาทิกลุ่มพอกันทีกลุ่มคนเท่ากันกลุ่มไทยฟรีดอมและกลุ่มดาวดินเป็นต้น โดยยึดหลักการร่วมกันในสันติภาพ กติกาประชาธิปไตยและความหวัง ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อต้องการให้สังคมกลับไปสู่ความปกติมีความปลอดภัยให้กับสังคม หยุดยั้งสงครามกลางเมืองและเป็นการชักชวนให้ทุกคนกลับสู่การดำรงอยู่ภายใต้กรอบกติการ่วมกันเพื่อลดความแตกแยกในสังคมรวมถึงยังได้สร้างความหวังในระยะยาวที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกความเห็นต่างทางการเมือง นำเสนอแผนปฏิรูปประเทศภายใต้กรอบกติกาประชาธิปไตยและหยุดยั้งการสร้างความรุนแรงทุกรูปแบบต่อไป สำหรับเครือข่ายพลเมืองเพื่อความหวังคือพื้นที่กลางที่ไม่เรียกร้องให้ใครเป็นกลางประกอบด้วยผู้คนหลากหลายและมีความคิดต่างทางการเมืองให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันให้ความสำคัญกับความยุติธรรมใส่ใจสิ่งแวดล้อมและอยู่ร่วมกันได้บนหลักการในพื้นฐานร่วมกันคือการไม่ใช้ความรุนแรงและรักษากฎกติกาประชาธิปไตยเพื่อแสวงหาหนทางสู่อนาคตของประเทศร่วมกันอย่างมีความหวัง เปรียบเสมือนการขจัดความกลัวด้วยการมีความหวังพร้อมทั้งชูประเด็นประชาชนคือคนกลางหยุดสงครามทางการเมืองเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง นอกจากนี้เครือข่ายพลเมืองเพื่อความหวังยังได้มีการแถลงการถึงจุดหมายในการจัดกิจกรรมในวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย ประชาชนคือคนกลางมิใช่ผู้มีบารมีจากสวงสวรรค์ใด การจัดกิจกรรมยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเขียนความรู้สึกลงในนกพิราบกระดาษสีขาวซึ่งสื่อถึงความหวังแห่งสันติภาพด้วย